พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุทธ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญ ในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจระธัมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา เราพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้ รวบรวมและเรียบเรียง จัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีชาตกาล ของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระพุทธคุณบรรยาย บท วิชชาจรณะสัมปันโน กันที่เก้า ท่านแสดงไว้เมื่อวันที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบหก ณ วันนี้ เป็นวันอัฐมีดิถีที่แปดค่ำ แห่งปักขคณนา พุทธบริษัทได้มาสันนิบาตพรักพร้อมกัน เพื่อฟังพระธรรมเทศนา และรักษาซึ่งอุโบสถศีล และเบญจเวรวิรัตตามความสามารถของตนของตน เมื่อพร้อมด้วยสันนิบาตประชุมเช่นนี้แล้ว ต่อไปจึงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาโดยอาการอันเคารพ การที่มารักษาศีลและฟังพระธรรมเทศนานั้น ต้องให้เข้าใจว่า เพื่อประโยชน์แห่งความสุข ไม่ใช่เพื่อประโยชน์แห่งความทุกข์ เพราะบรรดาโอวาทคำสั่งสอนทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีประโยชน์อย่างสำคัญ เช่น การมาฟังพระธรรมเทศนา ก็เพื่อประโยชน์แห่งความสุข ไม่ใช่มาเพื่อประโยชน์แห่งความทุกข์ พระธรรมคำสั่งสอนจะเป็นประเภทต่ำหรือประเภทสูงประการใดก็ตาม ที่พระองค์ได้ทรงแสดงแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อเหตุแห่งความสุขความสำราญทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ควรให้เข้าใจว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น ก็เพื่อความสุขความสำราญ แต่พระธรรมที่บุคคลจะพึงประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นของละเอียดลึกซึ้ง ยากที่บุคคลจะเข้าใจได้ การฟังก็ยาก การปฏิบัติตามก็ยาก ความสุขซึ่งเกิดจากอาศัยการฟังจึงเป็นสุขอย่างยิ่ง สุขอย่างประเสริฐ และเป็น อนุตตริยธรรมด้วย เพราะเหตุนั้น เมื่อการฟังมาถึงเข้าเฉพาะหน้า โดยไม่มีการกะเกณฑ์ หรือไม่มีใครบังคับเช่นนี้ ต้องนับว่าเป็นลาภอย่างสำคัญ จึงเป็นผู้ควรตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาตามกำลังแห่งความสามารถของตน วาระนี้ จะได้ต่ออนุสนธิแสดงในจรณธรรมสืบต่อไป จรณธรรมแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องสัญจร หรือ ธรรมเป็นบาท หรือเป็นหนทางเครื่องดำเนินไปสู่วิชา เป็นข้อปฏิบัติแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ในจรณะเบื้องต้นที่แสดงมาแล้วนั้น คือเสขปฏิปทาสี่ประการ และสัปปุริสธรรมเจ็ดประการ ธรรมะเหล่านี้ย่อมเป็นจรณะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ยังค้างอยู่แต่ฌานสี่ประการ ซึ่งเป็นของสำคัญ และเป็นของกระทำได้ด้วยยากยิ่งนัก องค์แห่งฌานสี่อย่างนั้น ท่านจัดไว้อย่างนี้ ประถมฌาน มีองค์ห้า คือ วิตก วิจารปิติ สุข เอกัคคตา ในทุติยฌานนั้น ยก วิตกและวิจารออกเสีย คงยังเหลือแต่ปิติสุข เอกัคคตา ในตติยฌานนั้น ยกปิติออกเสีย ยังเหลือแต่สุขกับเอกัคคตา ในจตุตถฌานนั้น ยกสุขออกเสีย ยังเหลือแต่เอกัคคตากับอุเบกขา นี้ท่านเรียกว่าฌานสี่ประการ ในที่บางแห่งท่านจัดฌานไว้เป็นห้าประการ คือเติมปัญจมฌานเข้าด้วย แต่ในฌานประเภทนี้ท่านยกออกทีละอย่างทีละอย่าง เช่น ปฐมฌานมีองค์ห้า คือ วิตก วิจารปิติ สุข เอกัคคตา ในทุติยฌาน ยกวิตกออกเสีย เหลืออยู่แต่วิจารปิติ สุข เอกัคคตา ในตติยฌาน ยกวิจารออกเสีย ยังเหลืออยู่แต่ปิติ สุข เอกัคคตา ในจตุตถฌาน ยกปิติออกเสีย ยังเหลืออยู่แต่สุขกับเอกัคคตา ในปัญจมฌาน ยกสุขออกเสีย ยังเหลืออยู่แต่เอกัคคตากับอุเบกขา รวมเป็นฌานห้าประการด้วยกัน ที่แสดงประเภทของฌานมาอย่างนี้ แสดงแต่ส่วนที่เป็นผลสำเร็จมาแล้ว แต่กว่าที่จะทำฌานให้เกิดเป็นผลอย่างนี้ได้ เป็นของยากลำบากยิ่งนัก เหตุนั้นต้องอาศัยความพยายามกระทำ คือ ในเบื้องต้น ต้องอาศัยความทำศีลของตนให้สะอาด จะเป็นศีลประเภทใดก็ตาม อย่างต่ำเพียงชั้นศีลห้า ก็อาจเป็นบทแห่งฌานได้ หรือจะบำเพ็ญธรรมประเภทอื่น ก็อาจยังฌานให้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ในที่นี้จะยกตัวอย่างข้อปฏิบัติ เพื่อยังฌานให้เกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งโดยเอกเทศ เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงกระทำอานาปานสติเป็นเบื้องต้นก่อน การที่พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้ ก็เพื่อจะทำจิตให้เป็นสมาธิ ผู้ที่จะทำสมาธิในเบื้องต้น พึงน้อมจิตของตนสู่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ตั้งอธิษฐานว่า เราจักทำสมาธิดังนี้ เมื่อตั้งอธิษฐานในจิตแล้ว จึงนั่งสมาธิ คือ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วตั้งใจของตน มุ่งอยู่ที่ดวงหทัยวัตถุ คือดวงใจ คำว่าใจก็คือ ความที่มีสติรู้สึกอยู่นั่นเอง ต่อไปให้คอยสังเกตลมหายใจของเราอยู่กับที่ ห้ามไม่ให้ใจไปอยู่ในที่อื่น ให้มีความรู้สึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หรือเรามีความประสงค์จะกระทำบริกรรมภาวนา ผูกใจให้อยู่จะใช้บริกรรมเข้าช่วยกันได้ การบริกรรมจะเอาบทพระอรหัง หรือบทพุทโธ หรือเอาพระพุทธคุณบทใดบทหนึ่งตามความคล่องใจของตนขึ้นบริกรรมก็ได้ ส่วนการบริกรรมก็ให้ทำไป ส่วนสติก็คุมใจให้ตั้งอยู่ที่หทัยวัตถุ ห้ามมิให้ใจฟุ้งซ่านส่งไปในที่อื่น กระทำอยู่อย่างนี้ จนลมหายใจละเอียดลงไปลงไป ในที่สุด คล้ายกับลมหายใจนั้นไม่มี เช่นนี้เรียกว่า ใจหยุดใจนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ต่อแต่นั้น ใจก็จะเกิดความสว่างไสว มีความรู้ความเห็นเกิดขึ้น การที่เราเพ่งวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นอารมณ์ของใจ วัตถุสิ่งนั้นเกิดขึ้นปรากฏขึ้นในใจ เรียกว่า อุคหนิมิต เป็นลักษณะของคณิกะสมาธิ เมื่อวัตถุที่เราเพ่งนั้นเป็นนิมิตตั้งอยู่ได้นานๆ และอาจบังคับให้เป็นไปต่างๆได้ตามใจของเรา เรียกว่า ปฏิภาคนิมิต เป็นลักษณะของอุปจารสมาธิ แต่ก็ยังไม่ใช่องค์ฌาน แต่ต้องอาศัยการกระทำอย่างนี้ ฌานจึงจะเกิดขึ้นได้ การที่จะทำฌานให้เกิดขึ้น ต้องอาศัยวสีห้าอย่าง คือ อาวัชชนวสี ความคล่องแคล่วในการนึกหนึ่ง สมาปัจชนวสี ความคล่องแคล่วในการเข้าหนึ่ง อธิฐานวสี ความคล่องแคล่วในการอธิษฐาน คือความตั้งใจมั่นได้รวดเร็วหนึ่ง วุฒานวสี ความคล่องแคล่วในการออกหนึ่ง ปัจเจเวคขณวสี ความคล่องแคล่วในการพิจารณาหนึ่ง เมื่อวสีห้าอย่างนี้ เรากระทำได้คล่องแคล่วแล้วจึงจะเข้าฌานได้ ถ้าเราทำยังไม่คล่องแคล่วแล้วเข้าฌานยังไม่ได้ การที่จะทำฌานให้เกิดนี้เป็นของยากไม่ใช่ของง่าย แต่ถึงจะยากง่ายอย่างไร ก็ควรพยายามทดลองดู ถ้าเรามีอุปนิสัยวาสนาซึ่งเคยอบรมมาก็อาจสำเร็จได้ ถ้าเราไม่มีอุปนิสัยวาสนาก็ไม่อาจสำเร็จได้ ถ้าเราเป็นผู้ชำนาญคล่องแคล่วในวสีทั้งห้าแล้ว ก็อาจทำฌานมีประถมญาณเป็นต้นให้สำเร็จ เพราะเหตุนี้กุลบุตรผู้มีความประสงค์เพื่อจะทำฌาน จงเดินแบบเจริญอานาปานสติดังนี้ หรือทำอย่างอื่นอย่างอื่นตามอัธยาศัยของตน ก็อาจยังฌานให้เกิดได้ โดยที่สุด แม้แต่เราเห็นดินเห็นน้ำเป็นต้น ก็อาจเพ่งให้เกิดอุคหนิมิต และปฏิภาคนิมิตได้ แต่วิธีเข้าฌาน ท่านให้เข้าตั้งแต่เบื้องต้น ขึ้นไปหาเบื้องปลาย เช่น ประถมฌาน ก็ให้เข้าตั้งแต่วิตก ไปหาวิจารตามลำดับขึ้นไป เมื่อเวลาออก ให้ออกตั้งแต่เบื้องปลาย ถอนมาหาเบื้องต้น สำหรับเรื่องนี้ แม้ผู้เทศเองก็ไม่รู้จะชำนาญนัก ก็ไม่รู้ว่าฌานเป็นของทำยากเช่นนี้ เหตุไรจึงต้องนิยมทำกันนักเล่า เพราะเหตุว่าพระธรรมเป็นของละเอียดลึกซึ้ง และเป็นของยากที่จะทำให้เกิดให้มีได้ จึงต้องอาศัยฌานเป็นเครื่องเพ่งในธรรมะนั้นๆให้ละเอียดเข้าไปตามส่วน ฌานนั้นมีสองอย่าง คือ ฌานนอกหนึ่ง ฌานในหนึ่ง ความเพ่งวัตถุภายนอกเป็นอารมณ์ เช่น เพ่งอสุภะหรือธาตุทั้งสี่ คือ ดินน้ำไฟลมอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์ของใจ ก็อาจให้เกิดอุคหานิมิตและปฏิภาคนิมิตได้ ฌานภายนอกนี้ เป็นฌานของพวกดาบสฤาษีและปริพาชก กระทำโดยความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ ท่านเหล่านั้น ก็อาจยังสมาบัติทั้งแปดประการให้บริบูรณ์ได้ ฌานเหล่านี้เป็นฌานภายนอก เหตุนั้นนิมิตและความรู้ความเห็นซึ่งเกิดจากฌานประเภทนี้ จึงเกิดขึ้นณภายนอก ไม่เข้าไปถึงใจ ส่วนฌานภายในนั้น เป็นฌานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อคราวพระองค์หลีกออกจากการศึกษาลัทธิสมัยของท่านดาบสเหล่านั้นแล้ว พระองค์ก็เริ่มความเพียรกระทำ อานาปานสติกรรมฐาน มีใจเพ่งอยู่ที่ดวงหทัยวัตถุ อันเป็นส่วนภายในและเป็นของใกล้กับใจ เมื่อความเพ่งคล่องแคล่วชำนิชำนาญแล้ว อุคหานิมิต และปฏิภาคานิมิตก็เกิดขึ้นณภายใน เป็นฌานภายใน และการกระทำอย่างนี้เป็นบาทแห่งวิปัสสนาด้วย การที่ทำฌานให้เกิดมี ต้องอาศัยการทำจิตให้เป็นสมาธิเป็นเบื้องต้นก่อน มิฉะนั้นก็ไม่อาจยังฌานให้เกิดได้ สมาธินี้เป็นของประเสริฐ ต้องใช้ในที่ทุกสถาน เช่น การศึกษาเล่าเรียน และการอ่านหนังสือ หรือการแต่งหนังสือก็ดี ตลอดถึงการเย็บปักถักร้อย หรืองานต่ำๆกว่านี้ก็ดี ก็ต้องอาศัยจิตเป็นสมาธิ คือมีสติอยู่ทุกเมื่อ ถ้าขาดสติแล้ว จะทำกิจการอะไร ย่อมพลาดหน้าผิดหลัง พลั้งพลั้งเผลอเผลอ ต้องอาศัยจิตนิ่งอยู่กับที่ จึงจะทำกิจนั้นๆให้สำเร็จได้ แม้การฟังเทศน์ก็ต้องอาศัยสมาธิ ถ้าเราปล่อยสติเสียแม้แต่สักนิดเดียว การฟังก็ไม่อาจติดต่อกันได้ ถึงเราจะเจริญสมถะและวิปัสสนา ก็ต้องอาศัยการทำสมาธิ เมื่อสมาธิมีแก่กล้า ก็เกิดเป็นองค์ฌานได้ ในตำรับตำราและแบบแผนทั้งหลาย ย่อมอ้างและชี้ฌานสี่เป็นหลักทั้งนั้น เช่นในสัมมาสมาธิ ก็ชี้ฌานสี่เป็นหลักเป็นประธาน ถ้าขาดฌานทั้งสี่เสียแล้ว ก็เป็นอันขาดองค์สัมมาสมาธิ เมื่อขาดองค์อริยมรรคเสียแล้ว แม้ชั้นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ ก็ไม่อาจได้ ไม่อาจถึง เหตุนั้น พวกเราควรรักษาศีลห้า ศีลแปด ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพื่อจะได้เป็นบาทก้าวขึ้นไปสู่ฌาน แท้ที่จริง ทานและศีลของพวกเราก็นับว่ามีกันบริบูรณ์อยู่แล้ว แต่ส่วนสมาธิซึ่งจะให้บรรลุฌานสี่ออกจะยังไม่มี และมักจะเห็นไปว่า ใครได้บรรลุฌานสี่แล้ว จะไปเกิดเป็นพรหมลูกฟัก พรหมลูกแฟง ข้อนี้ก็จริงอยู่ แต่ที่จะให้เป็นเช่นนี้ได้ ก็อาศัยความบำเพ็ญฌานภายนอก แต่สำหรับพวกเรา แม้แต่ฌานภายนอก ก็ยังไม่เคยได้เห็นหน้าตาของฌาน ก็ตื่นเสียก่อนแล้ว ขอให้เข้าใจว่า ฌานเป็นเหตุให้เกิดสุข ไม่ใช่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ผู้อาศัยความขี้เกียจขี้คร้าน ก็ไม่อาจทำให้เกิดให้มีได้ เหตุนั้นควรที่พวกเราจะทำให้เกิดให้มี ลองดูเสียก่อน เมื่อเห็นว่าไม่มีประโยชน์ ก็พึงทิ้งเสีย นี่ยังไม่ได้ไม่ถึง และยังไม่เคยเห็นหน้าตาของฌานเลย ก็พากันกลัวไปเสียก่อนแล้ว เช่นนี้จะยังฌานให้เกิดมีขึ้นได้ด้วยอาการอย่างไร จะเห็นว่าท่านแต่ก่อน นั่งฟังเทศน์ประเดี๋ยวเดียวก็สำเร็จมรรคผลนิพพาน จะเอาฌานที่ไหนมา อย่าเห็นอย่างนี้เพราะฌานไม่เป็นของห่างไกลกับใจ ฌานเป็นของเดินหน้าของมรรคผล อุตสาห์ทำให้เกิดให้มีเสียก่อน จะได้เห็นอานิสงส์ด้วยตนเองเป็นสันทิฏฐิโก ในจรณะสิบห้าประการนั้นคือ เสขปฏิปทาสี่ สัปปุริสธรรมเจ็ด ฌานสี่ รวมเป็นสิบห้าประการด้วยกัน จรณะสิบห้านี้เป็นบาทเป็นหนทางดำเนินไปสู่วิชาสามวิชาแปด เพราะเหตุนั้นเมื่อเราเห็นว่าฌานของเรายังไม่เกิดไม่มี ก็พึงทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อฌานยังไม่มี เราทำให้เกิดให้มีขึ้น เรียกว่าภาวนา ภาวนานี้กินเนื้อความกว้างขวางมาก สิ่งใดที่ยังไม่เกิดไม่มี เราทำให้เกิดให้มีขึ้น เรียกว่าภาวนาทั้งนั้น เช่น มรรคยังไม่มี เราทำให้มีขึ้น เรียกว่า มรรคภาวนาเป็นต้น แต่ในที่มาใน บุญญกิริยาวัตถุโดยย่อ ท่านกล่าวว่า ทานศีลภาวนา ดังนี้ ยังกล่าวเป็นแผนกอยู่ เมื่อจะกล่าวโดยสรุปแล้ว การที่เราทำทานศีลให้เกิดมีขึ้น เรียกว่าภาวนาทั้งนั้น และท่านจัดขณิกะสมาธิ และอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิให้เป็นภาวนาด้วย เพราะเหตุนั้นสาธุชนพุทธบริษัท พึงบำเพ็ญฌานให้เกิดมี แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสอยู่ว่า ธรรมะของเราตถาคต ทนความเพ่งของกุลบุตรไม่ไหว คือธรรมะทั้งหลาย ทนความเพ่งของเราไม่ไหว เพราะกิเลสเป็นของมีกำลังน้อย สู้อริยมรรคไม่ได้ พุทธบริษัท พึงกระทำ โยนิโสมนสิการในพระธรรมเทศนา แล้วพึงบำเพ็ญฌานให้เกิดมี หรือแม้อย่างต่ำ ก็อาจยังสมาธิให้เกิดให้มีขึ้นได้ ตามความสามารถของตน ด้วยประการลัชนี้ หมายเหตุ ขอขยายความ คณิกะสมาธิ หมายถึง ภาวะที่จิตสงบระงับได้ชั่วคราว จัดเป็นสมาธิขั้นต้น อันเกิดจากการปฏิบัติกรรมฐาน ที่ทำให้เกิดความสุขสบายได้ชั่วครู่ และเป็นเหตุให้ควบคุมสติอารมณ์ได้ เช่น ในขณะประกอบกิจ หรือศึกษาเล่าเรียน ทำให้ใจเย็นระงับอารมณ์ได้ เป็นสมาธิอ่อนๆ ซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถสร้างสมาธิระดับนี้ได้ สมาธิระดับนี้จะเกิดขึ้น เช่น เมื่อกำลังอ่านหนังสือ หรือกำลังจดจ่อในการงานอยู่ คณิกะสมาธิ เป็นพื้นฐานให้บำเพ็ญกรรมฐาน เพื่อให้ได้สมาธิที่สูงขึ้นไป คืออุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ อุปจารสมาธิ คือ ภาวะที่จิตสงบมากขึ้น และเกือบจะแน่วแน่ จิตเริ่มนิ่ง จิตเริ่มเป็นหนึ่ง เสียงหรืออารมณ์ภายนอกไม่สามารถเข้ามารบกวนได้ อัปปนาสมาธิ คือ จิตตั้งมั่น แน่วแน่ จิตประณีต เข้าสู่ปฐมฌาน สื่อธรรมะ พระธรรมเทศนาของ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณวันชัย วงศ์ทวีพิพัฒน์ ขออุทิศให้บุพการี ผู้มีพระคุณ ญาติพี่น้อง มิตรสหาย บริวาร และเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามทำเพื่อการค้า